ต้องขอชื่นชมนะครับ ชื่นชมข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยคนหนึ่งนะครับจ่าสิบตำรวจสุกิจกล้าสงครามนะครับผู้บังคับหมู่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระทุ่มแบน เกิดเหตุคนร้าย ใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ชิงทรัพย์นะครับบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทองในห้างเลยครับ ไอ้คนร้ายนี่ใช้อาวุธปืนกล็อก19ขนาด9 มม.นะครับ ขึ้นลำแคลกๆ แต่จังหวะที่มันขึ้นลำเนี่ยแมกกาซีนหล่น นะครับแมกกาซีนหล่นตกไป ไอ้ตรงแมกกาซีนหล่นเนี่ย หนึ่งกระสุนอาจจะ บรรจุอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัดนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็หล่นไปนะครับ แล้วมันก็ใช้ปืนทุบกระจก แล้วก็เอาทองไป ได้ทองไปน่าจะ3 ล้านกว่าบาทนะครับ จ่า สุกิจนี่ เป็นตำรวจที่ขยัน และหัวจิตหัวใจความเป็นตำรวจมีตลอด 24 ชั่วโมง วันนั้นหลังจากที่ไปจับคนร้ายตามหมายจับได้2หมายจับนะครับคนร้าย2หมายจับนะครับเป็นพวกบัญชีม้าพวกแก๊งสแกมเมอร์อะไรเนี่ยนะครับ หลังจากออกเวรแล้ว ก็พาภรรยานะครับพาภรรยา ไป ซื้อของ โดยพาลูกไปด้วยครับ โดยพาลูกตัวน้อยๆไปด้วยนะครับลูกชายอายุ4 ขวบครึ่ง ลูกชายอายุ4 ขวบครึ่ง ลูกสาวอายุ2 ขวบเศษ ระหว่างซื้อของอยู่ ภรรยาของจ่าสุกิจเนี่ยกระซิบบอกผัวว่าพี่ มันปล้นร้านทอง นี่ความเป็นเมียตำรวจ 100% จริงๆนะครับ พี่มันปล้นร้านทอง ไอ้จ่าสุกิจนี่ปกติไปกับเมียไปกับลูกเล็กๆเนี่ย มันจะต้องห่วงเมียห่วงลูกเล็กๆนะครับแต่ด้วยวิญญาณความเป็นตำรวจของน้อง จ่าสุกิจคนนี้นะครับ ก็โผล่ไปดูเห็นกำลังทุบ ตู้ทองและขนทองเลยนะครับ คนร้ายถือปืนอยู่ตลอดเวลานะครับ ไอ้จ่าสุกิจเนี่ยก็วิ่ง เข้าสกัด คนร้าย แสดงตัวจ่าสุกิจแสดงตัวครับหยุดนี่ตำรวจ คนร้ายหันปืนเข้ามายิงใส่จ่าสุกิจทันทีครับ ปืนกล็อกเวลาขึ้นลำแล้วไกมันชี้โดไปข้างหน้านะครับ เหนี่ยวเป๊ะเข็มแทงชนวนสับดีครับดีชะบุญที่ กระสุนไม่คาอยู่ในลำกล้อง ถ้าไม่อย่างนั้นจ่าสุกิจได้เลื่อน ยศแล้วครับ ได้เลื่อน7ชั้นยศแล้วครับ ไอ้จ่าสุกิจนี่จบปริญญาตรีพละศึกษานะครับ เก่งยูโด ปืนมันก็มีนะครับพกปืนซิก365อยู่ที่เอวนะครับที่เอวนะครับ ผมโทรไปสอบถามจ่าสุกิจแล้ว มึงทำไมไม่ยิงวะ มันขนาดโจรปล้นร้านทอง มึงทำไมไม่ยิงวะ แล้วเขาหันมา เอาปืน ยิงใส่มึงนะครับยิงนัดแรกไม่ลั่นแล้วก็ยังขึ้นลำ ล่อนัดที่สองอีก มึงทำไมไม่ยิงสุกิจ ไอ้สุกิจบอกผมก็ ตัดสินใจ ผมก็ตัดสินใจครับ กลัว จะหาว่าเกินกว่าเหตุแล้วบอกไอ้หนูเอ้ยมันไม่เกินกว่าเหตุหรอก มันไม่เกินกว่าเหตุหรอกลูก คนร้ายใช้อาวุธปืนปล้นร้านทองสำเร็จแล้วแล้วก็พอเราแสดงตัวหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมันหันปืนใส่เราแล้วมันยิงใส่เราเนี่ย แค่มันยกปืนชี้มาที่เราเนี่ย เรายิงต่อสู้ป้องกันตัวไปได้แล้ว เสียดายจริงๆที่หนูไม่ได้วิสามัญนะครับ มันก็บอกว่าถ้ายิงผมสัก 2-3 นัดนะ แล้วผมก็จะสวนตอนนั้นน่ะ เองได้เลื่อนยศเร็วแน่นอนคือเสียชีวิตแน่นอน นะ เราไม่ได้ไปบ้าวิสามัญหรอก แต่ว่าคนร้ายมีอาวุธปืนคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงมาที่เรานะครับ ตายห่าแล้ว มึงไม่ยิงเขาไอ้จ่าสุกิจนี่ตัดสินใจใช้วิชายูโดครับชาร์จเข้าไปแท็ก จนคนร้ายล้มลงนะครับ แล้วก็กอดปล้ำเข้าไว้ สามารถทำการจับกุมตัวได้พร้อมของกลางก็ผมก็ต้องขอชื่นชม ใช้คำว่าวีรกรรมครั้งนี้เลยนะ ใช้คำว่าวีรกรรมครั้งนี้เลยนะ ปกติจ่าสุกิจผมถามไอ้หนูแล้วมึงใช้กระสุนอะไรนะครับเขาบอกใช้กระสุนประเภทนี้ผมบอกไม่ได้ต้องเปลี่ยน เป็นกระสุนแบบนี้แบบนี้ยี่ห้อนี้ นะ อย่างนั้นเดี๋ยวเอาคนร้ายไม่อยู่เพราะยิงไปนัดเดียว2นัด3นัด4นัด5นัดมันยังไม่สุดเลยมึงต้องเอากระสุนแบบนี้ลูกแต่ปืนกระบอกนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะนะครับก็แนะนำน้องเข้าไปนะครับ หลังจบภารกิจไอ้จ่าสุกิจก็นำตัวผู้ต้องหาส่งร้อยเวร ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้ว ให้พาตัวจ่าสุกิจไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ชื่นชม ท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมความเป็นตำรวจ ปกติปล้นร้านทองเนี่ย คดีเกิดเนี่ยถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ทันทีนะไอ้ท้องที่เกิดเหตุเนี่ยหมดเป็นแสนบาทนะครับ กว่าจะ ตามจับคนร้ายได้ไม่รู้ว่าใครก่อเหตุนะครับ จะไปไล่กล้องกันจะทำทางเทคนิคกัน กว่าจะตามคนร้ายได้เนี่ย หมดเป็นแสนนะครับ แต่งานครั้งนี้จบลงด้วยดี โดยผลงานของจ่าสิบตำรวจ สุกิจ กล้าสงคราม เด็กเพียงอายุ38ปีเองครับ สุกิจนี่อายุ38ปีเองครับ ปฏิบัติงานนอกเครื่องแบบครับความเป็นตำรวจมีตลอด24ชั่วโมง ขนาดพาลูก พาเมียพาลูกเล็กๆไป นะครับ บางคนก็ต้องให้ลูกให้เมียหลบแล้วหลบหลบหลบจนปล้นร้านทอง นะครับเพราะมันมีเคยไอ้ผอ.กปล้นร้านทองที่ลพบุรี มันยิงใส่คนเสียชีวิตไปตั้งหลายคน นะครับ ผมขอชื่นชมจากใจจริงผมนะครับ ที่จะมาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องคนทำความดีควรได้รับผลตอบแทนนะครับจ่า สุกิจ แม้จะเป็นตำรวจ สายสืบ แทนที่จะไปเก็บสวยเก็บก๊อกไถเงินแรงงานต่างด้าวมันไม่ทำครับ เป็นตำรวจจนๆเมีย เปิดร้านอาหาร ส้มตำยำบัวนะครับตรงทางเข้าวัดอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ พี่น้อง FC ผม ผ่านไปหรืออยู่ใกล้เคียงก็ช่วยไปอุดหนุนครับ ทำมาหากินสุจริตครับ จ่าสุกิจ กล้าสงครามเปิดร้านนะครับชื่อว่าร้าน ส้มตำยำนัวนะครับทางเข้าวัดอำแพงนะครับอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเราไปอุดหนุนคนดีเถอะครับนะฮะเขาจะได้มีกำลังใจในการ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับผมชื่นชมมากๆนะครับ ผมโทรพูดคุยกันนานเลยนะครับพูดคุยกันนานเลยนะครับ มีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือก็เชิญนะครับผมต้องการ ให้ข้าราชการตำรวจทุกนายเนี่ย เอาวีรกรรมจ่าสุกิจเป็นแบบอย่างนะครับทำงานด้วยหัวจิตหัวใจทุ่มเท ในการที่จะจับกุมคนร้ายป้องกันเหตุนะครับแต่ว่าถ้าเจอกรณีแบบจ่าสุกิจขอให้ น้องๆตำรวจ ใช้ดุลพินิจใช้อาวุธปืนยิงใส่คนร้ายไปเลยครับ ถ้าวิสามัญคนร้าย เฝ้าลากมะม่วงกลางห้างได้พร้อมอาวุธปืนของกลางพร้อมทองโอ้ยจะ ชาวบ้านจะดีใจ ชาวบ้านจะดีใจนะครับ นี่คือตำรวจเด็กๆครับเขาไม่กล้าที่จะใช้อาวุธกับคนร้าย มีเหตุลักษณะนี้นะครับแต่เหตุเกิดมานานแล้วนะครับที่จังหวัดสุโขทัย คนร้ายใช้อาวุธมีดเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทองคนร้าย2คนนะครับ สายตรวจ รถจักรยานยนต์นะครับน้องๆเป็นพลตำรวจ2คนนะครับ ไล่ติดตามคนร้ายและสามารถไปทันคนร้ายได้กลางทุ่งนา ตำรวจก็เอาปืนขู่แสดงตัวเป็นตำรวจหยุดนะยอมให้จับนะครับ ปรากฏว่าคนร้าย ใช้อาวุธมีดวิ่งชาร์จเข้ามา แทงตำรวจอีกคนสุดไปไอ้ตำรวจอีกคนหนึ่งคู่หูกันก็ไม่กล้ายิงคนร้ายครับ เพราะกลัวจะเกินกว่าเหตุ ผลที่สุด อาวุธมีดเนี่ยถ้าในระยะ 4-5 เมตรเนี่ย มันชาร์จเข้ามา ผลปรากฏแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตถึง2คน เสียชีวิตถึง2คน นะครับนี่คือความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับสังคมก็โปรดรับรู้ด้วยนะครับ อาวุธมีดนี่อันตรายจะตายครับ คนร้ายถือมีดบุกเข้าไปที่ประเทศจีนนะครับคนร้ายมีมีดพก ยาวไม่กี่นิ้วครับบุกเข้าไปสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง5คน ถึง5คน นะครับ แล้วมีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่นะครับ คนร้ายคุ้มคลั่ง ใช้อาวุธมีดไล่ฟันไล่แทงคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจไปปิดล้อมจะทำการจับกุม ไอ้คนร้ายวิ่งไล่แทงตำรวจครับตำรวจวิ่งหนีเข้าไปในโรงพักมันก็วิ่งไล่ตามไป ตำรวจจวนตัวหนีไม่พ้นแล้วเพราะห้องมันตัน ตำรวจก็เลยใช้อาวุธปืน ยิงต่อสู้ป้องกันตัวไป คนร้ายเสียชีวิต ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกตำรวจ20 ปี หาว่ากระทำเกินกว่าเหตุ ศาลอุทธรณ์ พิพากษายืน ตำรวจเศร้าใจมากเลยครับ แต่ว่ายังได้ความเมตตาจากศาลฎีกานะครับ พิพากษาว่าตำรวจป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ คนร้ายใช้อาวุธมีดเนี่ย จะทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ก็ขอให้น้องๆเนี่ย ถือเป็นบทเรียนนะครับถือเป็นบทเรียนว่า อะไรก็ช่าง ถ้ามันจะเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น ความเป็นตำรวจเนี่ยคำว่าหลีกหนีได้พ้นเนี่ยไม่ใช่คนร้ายถือมีดถือปืนแล้วเราวิ่งหนีได้เราวิ่งหนีไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำการจับกุมคนร้าย นะครับ เพราะนั้นสั่งให้มันหยุดแล้ว มันยัง ใช้อาวุธมีดวิ่งชาร์จเข้ามาใช้อาวุธปืน ยิงใส่เรามาน้องตัดสินใจใช้อาวุธในการป้องกันตัวเถอะครับ เป็นห่วงเด็กๆจริงๆนะครับ อย่าไปคิดมาก หนูอย่าไปคิดมาก นะครับ ป้องกันตัวเอาชีวิตเรารอดก่อนนะครับเราจะต้องเจอกับคนร้ายอีกเยอะ หนูอย่าไปคิดมากนะครับ จัดการต้องเอาให้อยู่ครับต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้สุดนะครับต้องเอาให้สุดถ้าสุดแล้วก็ ค่อยทำการจับกลุ่มนะครับถ้าสุดแล้วค่อยทำการจับกลุ่มนะครับ แม้ผมเป็นห่วงตำรวจเด็กๆนะครับ ผมเองเนี่ย เวลาสมัยปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ผมต้องใช้ อาวุธปืนเนี่ยที่มีประสิทธิภาพนะครับ ผมถึงพก.44 แมกนัม หนึ่งเราจะยิงหลายนัดก็ไม่ได้นะครับ สอง ต้อง เอาคนร้ายให้อยู่นะครับผมจะใช้ 44 แมกนัมรีวอลเวอร์และลูกแมกกาซีนก็จะเป็น 11 มม.นะครับ พอเป็นนายพลแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขนาด.40 นะครับ.40 นะครับ อาวุธตำรวจต้องมีประสิทธิภาพเหนือคนร้ายนะครับแต่ว่า ตำรวจเนี่ยครับ ปืนก็อาศัยซื้อปืนสวัสดิการ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระสุนก็ต้องซื้อเองนะครับ และกระสุนก็ ไม่มีประสิทธิภาพครับใช้กระสุนหัวแหลมธรรมดานะครับ จะไปซื้อกระสุนแจ็คเก็ต hollow point หัวรูก็ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองอะไรกับเขานะครับ เงินเดือนหักแล้วหักสหกรณ์แล้วหักค่าโน่นค่านี่แล้วเหลือกันไม่กี่บาทนะครับ แต่ว่า จ่าสุกิจกล้าสงคราม นี่ เขาทำมาหากินสุจริตนะครับค้าขายนะครับให้เมียนะครับ เปิดร้านส้มตำยำนัวนะครับปากทางเข้าวัดอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับช่วยกันไปอุดหนุนนะฮะช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ